เล่นเกมแมวต่อดีกว่า ซินโทรหากูอ่ะ แต่กูไม่รับหรอกค่อยรับแล้วกันค่อยคุยไม่อยากคุยตอนเนี้ยเล่นเกมก่อน มึงว่ากูหล่อไปเฮียสาวสาวสาวโทรหากูโทรอะไรกูด้วยเขาคงเป็นห่วงแล้วเขาคงแบบไอ้นี่แหละนะแต่ว่ากูแบบคือแย่อะเอาง่าย ตอนเนี้ย คือแบบเขาดีอ่ะ ดูดิอืมกูก็ เฮ้ยไอ้น็อตเป็นไรเนี่ยน้องอ่ะเอาบุญเสริมมาแล้วบุญเสริมบุญเสริมบุผาบุญเสริม เฮ้ยซินเวียโทรมา ทำไงดีวะเนี่ย
ฮัลโหลพี่รัง
ฮัลโหลว่าไง
ทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่นอนอยู่พี่ตื่นตื่นเลย
เอา แล้วก็ว่าอยู่ทำไมไม่รับโทรศัพท์แล้วเมื่อคืนนอนกี่โมงกี่ยามเนี่ยลุกเร็ว
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงพี่รู้เดี๋ยวพี่รู้
ไม่เอาหนูหิวข้าวแล้วหนูแต่งตัวเรียบร้อยหนูรอพี่อยู่เนี่ย ลุกเร็ว
อืมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปกินพี่ขอน้ำก่อนแป๊บนึงนะ
ลุกเลยพี่รัง
พี่ขอนี่ก่อนขอน้ำก่อนแล้วกัน
โอเค
โอเค
แล้วรีบด้วยนะ
โอเคโอเค เดินมารอเลย
โอเค
หิวข้าวเดี๋ยวผมจะออกไปกินข้าวดีกว่าค่อยไปกินข้าวดีกว่า ฮัลโหลกูมาละ หรอ ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ยบุญเสริมบุญเสริมทำอะไร